สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No.1 ภูมิใจเสนอมหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ 41-45 ให้เสียงภาษาไทยโดย Siri Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025 352 0310 โอเค เรามาเริ่มกันเลย หมายเหตุนี่เป็นเพียงนิยายเขียนเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่น แต่ประการใด หากมีชื่อบุคคลสถานที่เอ่ยถึงนั่นคือความบังเอิญเท่านั้น จึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณครับ มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ 41 ลึกลงไปในเงามืด ดาราอดีตที่เปื้อนเลือดและผู้สั่นสะเทือนโลก ห้องใต้ดินไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่ซ่อน แต่คือพื้นที่ที่บันทึกคำโกหกทุกคำของโลกนี้ เอาไว้ด้วยเลือดและความเงียบ ลินตาคีริน และดาราในห้องใต้ดินเก่า หลังจากรับชิปข้อมูลสีดำสนิท แสงจากไฟฉายสาดกระทบกำแพงเหล็กที่เต็มไปด้วยคราบสนิม และรอยกระสุนเก่าๆ เสียงลมหายใจของลินตา และคีรินสะท้อนก้องในโพรงลึกใต้โลก ใต้ซากโกดังว้าแดง คีริน เสียงต่ำ ก่อนที่เราจะไปต่อฉันอยากรู้นายหายไปไหนมาตลอด 3 ปีนี้ ดารา ยืนพิงผนังใบหน้าเคร่งเครียด ฉันไม่เคยหนีฉันถูกล่าทั้งจากรัฐบาล และคนของโครงการ EQUATOR เดิมเอง เพราะฉันรู้มากเกินไป ย้อนอดีต ดารากับภารกิจล้มเหลวของหน่วย EQUATOR เราเข้าไปในพื้นที่ควบคุมลึกสุดของฐานทดลอง S6 ใกล้ชายแดนจีนพม่า โดยมีภารกิจลับคือทำลายแหล่งทดลองที่อ้างว่าเกี่ยวกับพลังแผ่นดินไหวเทียม ห้องมืดแคบบรรยากาศมีกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรง ภายในมีเด็กหลายคนถูกขังไว้ในตู้กระจกใส พร้อมสายไฟและเครื่องวัดพลังงานชีวภาพ ดารา บรรยายในอดีต พวกเขาใช้เด็กที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรม เป็นตัวกลางควบคุมสนามพลังแม่เหล็กโลก เด็กบางคนตายทันที เมื่อร่างกายทนพลังไม่ไหว เพื่อนร่วมทีมชื่อไลอา หญิงสาวที่เคยเป็นคู่หูของดารากำลังเก็บข้อมูลใส่ดิสก่อนถูกยิงโดยทหารลึกลับที่ควบคุมฐานทดลอง ดารา ปัจจุบัน ฉันรอดมาได้ เพราะถูกช่วยโดยชายคนหนึ่งที่พวกคุณกำลังจะได้พบ ฉากกลับมาปัจจุบันลินตาถือชิปแน่น ลินตา สายตาสั่นไหว เด็กเหล่านั้นเกี่ยวอะไรกับแผ่นดินไหวจำลอง ดาราพวกเขาคือสื่อกลางพลังของพวกเขาอ่อนไหวต่อแรงแม่เหล็กใต้โลก การควบคุมเด็กเหล่านี้เท่ากับควบคุมการเคลื่อนไหวของแผ่นดิน แต่คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆ ไม่ใช่แค่รัฐบาลทหารเขา คือวัลทัส ผู้ควบคุมสายอุปกรณ์แม่เหล็กทั่วโลกในเงามืด คีรินวัลทัส นั่นไม่ใช่แค่ตำนานในแฟ้มลับเหรอ ดาราไม่เขามีตัวตนและอยู่ใกล้กว่า ที่คุณคิดเขาอยู่ในระบบข่าวกรองระดับสูงของหลายประเทศ และปัจจุบันอยู่ในฐานหลุมเสถียรภาพกลางที่ใต้เทือกเขาฉาน การเปิดประตูเหล็ก EQUATOR ไปยังชั้นลึกสุด ดารายื่นชิปข้อมูลใส่เข้าช่องสแกน เสียงกลไกหมุนคลืดคลาดประตูขนาดใหญ่เปิดออกอย่างช้าๆ เบื้องหน้าเป็นบันไดวนที่ทอดลงลึก ไม่มีแสงใดๆ นอกจากไฟฉายและแสงจากผนังเรืองแสงประหลาด ลินตา เสียงเบา ที่นี่มันรู้สึกเหมือนอยู่ใต้โลกจริงๆ คีรินมีอะไรอยู่ข้างล่างอีก ดาราที่นั่นคือห้องกลจักรกลางที่เชื่อมกับแหล่งพลังสนามแม่เหล็กทั่วแถบอินโดจีน และคุกลับสำหรับเด็กคนหนึ่ง ลินตาหยุดเดินทันทีใจเต้นแรงเด็กคนนั้นยังอยู่ ดารา นิ่ง ยังมีชีวิต แต่ไม่ใช่เด็กอีกต่อไป เขาถูกฉีดรหัสพันธุกรรมดัดแปลง และถูกบังคับให้เป็นตัวควบคุม คีริน เบาเสียง นี่มันไม่ใช่แค่การทดลอง แต่มันคือการกดปุ่มทำลายโลกด้วยมนุษย์ ตัดภาพ นายนาและทีมกู้ภัยบนพื้นสัญญาณสื่อสารหายไป เครื่องตรวจแรงสั่นสะเทือน ส่งเสียงดัง ปี๊บปี๊บปี๊บนายนา หน้าซีด แรงสั่นสะเทือนนี้ไม่ปกติมันกำลังสะสมพลังอยู่ใต้ พื้นที่โกดังที่ถล่ม นักธรณีฟิสิกส์ไม่ใช่แผ่นดินไหว ธรรมชาติ นี่คือแหล่งสั่นที่มีทิศทางเฉพาะ เหมือนถูกตั้งค่าให้เตรียมปลดปล่อย กลับสู่ใต้ดินบันไดสิ้นสุดนะ ประตูกระจกกันระเบิด ภายในคือห้องทรงกลมขนาดใหญ่ มีเส้นพลังงานแม่เหล็กไหลเวียนรอบห้องกลาง ลอยอยู่เหนืออุปกรณ์รูปร่าง เหมือนเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นขนาดยักษ์ ในกลางห้องมีโลงแก้วที่มีเด็กวัยรุ่นหนึ่งนอนหลับสนิท สายพลังงานเชื่อมต่อร่างกายทุกจุด ดารา เสียงสั่นเล็กน้อย เขาคือคานาโอ ผู้มีพันธุกรรมที่ผสานกับรหัสคลื่นใต้โลกได้สมบูรณ์ที่สุด ลินตา หายใจไม่ทั่วท้อง เหมือนเขากำลังฝันถึงอะไรบางอย่าง หรือถูกสั่งให้ฝัน เสียงเตือน คลื่นสั่นสะเทือนเบื้องล่างเริ่มขยายตัว เตรียมเข้าสู่สภาวะอันตราย ดาราหันมาทางลินตาสายตานิ่ง ถึงเวลาต้องตัดสินใจ จะช่วยเขาออกมา หรือจะทำลายระบบนี้ทิ้งพร้อมกับความจริงทั้งหมด มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ 42 พันธะที่ไม่อาจตัด ความหลังที่ฝังลึกในเลือดและดิน ห้องกลจักรกลาง ลินตาเผชิญหน้ากับโลงแก้วของคานาโอ ลินตาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้โลงแก้วภายในโลงนั้น เด็กหนุ่มผู้มีใบหน้าอ่อนวัย แต่เปี่ยมด้วยความเศร้า หลับสนิทท่ามกลางสายพลังงานที่รัดพันเหมือนเถาวัลย์มีชีวิต คีริน จับแขนลินตาเบา ลินตาเบา ระวังตัวนะ เราไม่รู้ว่าเขาจะตอบสนองยังไง ถ้าถูกปลุกขึ้นมา ลินตา เสียงกระซิบ ฉันเหมือนเคยเห็นเขาในฝันหลายครั้งแล้ว ราวกับเขาร้องขอให้ฉันมาช่วย Flashback ลินตาวัยเด็กเด็กชายในห้องทดลอง เด็กหญิงลินตาวัย7 ขวบ ถูกขังอยู่ในห้องแก้วสีฟ้าข้าง ห้องมีเด็กชายอีกคนหนึ่งผอมบาง ผิวซีด และมีดวงตาสีฟ้าสว่างผิดมนุษย์ เขาคือคานาโอ เขาไม่พูดอะไรเลย แค่ยิ้มให้ลินตาทุกวัน ส่งนิ้ววาดภาพเล่นบนกระจก และวาดบ้านที่มีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นตรงกลาง ล้อมรอบด้วยแสงสว่าง ในยามที่ลินตาร้องไห้ เขาจะวาดรูปพระจันทร์ให้ดูและเอานิ้ววาดหัวใจไว้ข้างๆ กลับสู่ปัจจุบัน ลินตาค่อยๆเปิดฝาโลง เสียงล็อกระบบปลดตัวเองแกรกแกรกกลไกเริ่มเปิดออกลินตากลั้นหายใจขณะมองตาคานาโอ ลินตา กระซิบ ฉันจำเธอได้แล้ว เราหนีจากที่นั่นด้วยกัน แต่ฉันทิ้งเธอไว้ คานาโอค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตา สีฟ้าเรืองแสงนั้นจ้องมาที่ลินตา กลับมารับฉันแล้วหรือ ตัดฉากมาที่บนพื้นดินนายนาและทีมกู้ภัย เสียงคลื่นสะท้อนยังคงดังต่อเนื่อง เครื่องมือหลายชิ้นเริ่มผิดปกติ นายนาสื่อสารทางดาวเทียมไม่ได้อีกแล้ว เธอมองหน้าทีมแล้วหยิบเข็มกลัดเก่า รูปดอกบัวออกจากเสื้อ นักกู้ภัยหญิง สงสัย นั่นคือ นายนา เสียงเศร้า ของคนที่เคยช่วยฉันไว้เมื่อ 15 ปีก่อน ตอนที่ฉันติดอยู่ใต้เหมือง ชายคนหนึ่งพาฉันออกมาได้ แต่เขากลับเดินย้อนกลับเข้าไปเพื่อช่วยเด็กชายที่ยังติดอยู่ข้างในฉันไม่เคยรู้ชื่อเขา แต่เขาคือคนที่ทำให้ฉันเลือกเป็นนักธรณีฟิสิกส์ Flashback สั้น นายนาในเหมือง เธอเห็นเงาชายคนหนึ่งอุ้ม เด็กชายผิวซีดออกจากถ้ำ แต่แล้วเกิด aftershock อย่างรุนแรง ชายคนนั้นผลักเด็กมาทางนายนาแล้วตะโกนว่า พาเขาไปให้ถึงดาราบอกว่าเขาชื่อคานาโอ กลับมาปัจจุบัน กลุ่มทหารลึกลับปรากฏตัวจากทิศตะวันออกของโกดังถล่ม ชายในชุดเกราะดำส่งสัญญาณมือทีมติดอุปกรณ์ EMP และสแกนเนอร์พิเศษเข้ามา เป้าหมายหลักคือกลจักรกลางและทำลายหน่วยความจำเด็กชายทิ้งก่อน ที่มันจะ sync เข้ากับสนามแม่เหล็ก อย่าให้ใครรอดนายนา ตกใจ พวกนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ พวกเขาเป็นหน่วยเงาของวอลทัส ใต้ดินสายพลังงานเริ่มเรืองแสงเข้มขึ้น คานาโอเริ่มกระตุกเบากระตุกเบามือจับหัวใจตัวเอง เขามองลินตาด้วยน้ำตาไหลริน พวกเขากำลังสั่งให้ฉันเริ่มการสั่นคลื่นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่หยุดทั้งแถบอินโดจีนจะล่มสลาย คีรินดึงอาวุธออกจากหลัง เราต้องตัดระบบ ดารา จับมือคานาโอ ยังไม่ต้องตัดยังมีโอกาส reset ใจเขาได้ ถ้าเขายังจำลินตาได้ คานาโอจำภาพวาดที่ลินตาเคยวาด ลินตาหยิบเครื่องมือขึ้นมาวาดต้นไม้กลางบ้านบนพื้นห้องที่เย็นเฉียบภาพวาดนั้นส่องแสงในทันที คานาโอ เสียงเบา บ้านกลับบ้านได้ไหม เสียงเตือนดังขึ้นอีกครั้ง คลื่นเริ่มสั่นระดับ 4 เตรียมเข้าสู่ระดับสลายแกนโลกใน 10 นาที มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ 43 จุดแตกหัก ความฝันของคานาโอ และเงามืดที่ไล่ล่า บางครั้งการปลุกใครสักคนไม่ใช่เพื่อให้เขาตื่น แต่เพื่อให้เขาจำว่าเขาเคยเป็นใครในโลกที่ลืมเลือนทุกสิ่ง ห้องกลจักรกลางลินตาคีริน ดารายืนอยู่หน้าโลงแก้วของคานาโอ เสียงเตือนภัยยังดังแว่วๆในห้องที่อัดแน่นด้วยพลังงานแม่เหล็ก ลินตาเอื้อมมือแตะโลงแก้วคิ้วขมวดความรู้สึกแปลกประหลาดไหลเข้าสู่จิตใจ ลินตา เสียงพร่า ฉันรู้สึกเหมือนเคยเห็นเขาเคยสัมผัสพลังแบบนี้ ดารา เคร่งขรึม เป็นไปได้บางคนมีสายสัมพันธ์ทางพันธุกรรม เชื่อมถึงกันในระดับคลื่นความถี่ โดยไม่รู้ตัว คีรินหันขวับลินตา เธอไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการธรรมดาใช่ไหม ลินตาหลับตาฝ่ามือแตะจุดวงแหวนพลังเหนือโลงแก้ว เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นก่อนที่กระจกจะค่อยๆเปิดออก ลมหายใจแรกของคานาโอเบาแผ่ว แต่ดวงตาสีเทา เข้มค่อยๆลืมขึ้นภายในนั้นไม่ใช่แค่แววตาเด็กหนุ่ม แต่คือเงาสะท้อนของบางสิ่งเก่าแก่ และทรงพลังที่แฝงอยู่ ฉากตัดไปณบนพื้นดินทีมของนายนา เสียงคลื่นแม่เหล็กยังเต้นอยู่ในเครื่องวัด ทีมกู้ภัยเริ่มขุดทะลุลงสู่ชั้นใต้ดิน เสียงเครื่องเจาะสั่นสะเทือนอากาศ นายนาพูดใส่เครื่องมือสื่อสาร เราเริ่มเจาะแล้วระยะอีก 30 เมตร จะถึงชั้นล่างสุด แต่แรงดันแม่เหล็กเริ่มตีกลับแปลกมาก ทันใดนั้นเสียงปืนกลแหวกอากาศดังขึ้นจากอีกด้านของโกดัง บอดี้การ์ดของวอลทัสในชุดพรางสนามแม่เหล็ก พุ่งเข้ายิงสกัด ขณะที่โดรนสอดแนมบินวน วอลทัสเสียงผ่านคลื่นวิทยุ เป้าหมายอยู่ลึกลงไปหยุดพวกมันก่อนที่เขาจะตื่นไม่งั้น ทั้งระบบจะผิดเพี้ยนเกินควบคุม กลับสู่ห้องโลงแก้วคานาโอลืมตาเต็มที่ คานาโอ เสียงกระซิบ แม่ เสียงนั้นทำให้ลินตาหยุดหายใจชั่วคราว หัวใจเต้นแรงราวกับเสียงนั้น ส่งสะท้อนถึงอดีตที่ถูกฝังลึก ลินตา เบาเสียง คุณรู้จักฉันได้ยังไง คานาโอพึมพำคำที่ไม่มีใครเข้าใจก่อน จู่ๆจะยกแขนขึ้นคลื่นพลังจากร่างเขาปะทะทั่วห้อง เครื่องกลหลายจุดเริ่มลุกวาบเป็นสีฟ้า ดารา ตกใจ ไม่ใช่แค่เขาฟื้น เขากำลังปลดล็อกสนามแม่เหล็กทั้งหมดในระดับโซนกลาง ทันใดนั้นแสงไฟในห้องเปลี่ยนเป็นแดงเสียงคำเตือนใหม่ดังขึ้น ระบบปลดปล่อยสนามแม่เหล็ก เริ่มทำงาน ปริมาณกำลังเพิ่มขึ้น 300%ตัดไป พื้นดินปะทะเดือดนายนาและทีมพยายามตั้งแนวรับเงาของทหารวอลท่าสปรากฏมากขึ้น พวกเขามีชุดควบคุมแรงโน้มถ่วงบางส่วน ใช้กระโดดหลบวิถีกระสุนแบบแปลกตา นายนา ขึ้นเสียง พวกนี้ไม่ใช่แค่ทหารรับจ้างพวกเขา คือทีมสังหารเฉพาะกิจของโครงการ SPECTRAL เสียงปืนและแรงระเบิดทำให้ชั้นพื้นเริ่มแตกร้าว ทางเข้าสู่ห้องใต้ดินเปิดออกบางส่วน ห้องโลงแก้วคลื่นพลังเริ่มกลืนร่างคานาโอ คานาโอเหมือนอยู่กึ่งหลับกึ่งตื่น ร่างเริ่มลอยเหนือพื้นอย่างช้าช้าแสงจากเส้นพลังล้อมรอบตัวเขาเป็นเกลียวหมุน ดาราเขากำลังถูกควบคุมจากระยะไกล มีใครบางคนกำลังปลุกโปรแกรมฝังลึกในจิตเขา คีริน รีบพุ่งเข้าหน้าคอนโซล เราต้องตัดวงจรนี้ก่อนระบบขยาย ไม่งั้นคลื่นแรงโน้มถ่วงจะบิดเบือนทั่วพื้นที่ ความลับถูกเปิดลินตากับความผูกพันคานาโอ จู่ๆลินตาเห็นภาพซ้อนในหัวเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าคล้ายเธออุ้มเด็กทารกท่ามกลางซากปรักหักพังของแผ่นดินไหวเมื่อ10 ปีก่อน ดูแลเขาแทนฉันลินตาเขาคือกุญแจของโลกใบนี้ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ลินตา เสียงสะอื้น ฉันรู้แล้วว่าฉันคือใครในเรื่องนี้ ฉันคือตัวเชื่อมกับเขาพลังของฉันไม่ใช่แค่การอ่านสนามพลัง แต่คือการสื่อสารกับคลื่นของมนุษย์ สิ้นสุดตอนจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนโลก เสียงปะทะจากเบื้องบนใกล้เข้ามา ประตูทางเข้าใต้ดินพังลงทหารของวอลทัสเริ่มไหลทะลักเข้ามาในห้องกลจักรกลาง คีริน ตะโกน ไม่มีเวลาแล้วลินตา ถ้าเธอจะเข้าถึงจิตคานาโอต้องทำตอนนี้ ลินตาวางมือลงบนหน้าอกของคานาโอ แสงสีขาวบริสุทธิ์ระเบิดออก เสียงคลื่นแม่เหล็กระเบิดออกเป็นรัศมีรอบตัว ทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่งทุกคนถูกดึงเข้าสู่คลื่นภาวะนิ่ง ซึ่งอาจเป็นทางรอดเดียว หรือจุดจบที่แท้จริงของโลกใบนี้ มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ 44 จุดแตกหัก ความฝันของคานาโอ และเงามืดที่ไล่ล่า บางครั้งการปลุกใครสักคนไม่ใช่เพื่อให้เขาตื่น แต่เพื่อให้เขาจำว่าเขาเคยเป็นใครในโลกที่ลืมเลือนทุกสิ่ง ห้องกลจักรกลางลินตาคีริน ดารายืนอยู่หน้าโลงแก้วของคานาโอ เสียงเตือนภัยยังดังแว่วๆในห้องที่อัดแน่นด้วยพลังงานแม่เหล็ก ลินตาเอื้อมมือแตะโลงแก้วคิ้วขมวดความรู้สึกแปลกประหลาดไหลเข้าสู่จิตใจ ลินตา เสียงพร่า ฉันรู้สึกเหมือนเคยเห็นเขาเคยสัมผัสพลังแบบนี้ ดารา เคร่งขรึม เป็นไปได้บางคนมีสายสัมพันธ์ทางพันธุกรรม เชื่อมถึงกันในระดับคลื่นความถี่ โดยไม่รู้ตัว คีรินหันขวับลินตา เธอไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการธรรมดาใช่ไหม ลินตาหลับตาฝ่ามือแตะจุดวงแหวนพลังเหนือโลงแก้ว เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นก่อนที่กระจกจะค่อยๆเปิดออก ลมหายใจแรกของคานาโอเบาแผ่ว แต่ดวงตาสีเทา เข้มค่อยๆลืมขึ้นภายในนั้นไม่ใช่แค่แววตาเด็กหนุ่ม แต่คือเงาสะท้อนของบางสิ่งเก่าแก่ และทรงพลังที่แฝงอยู่ ฉากตัดไป บนพื้นดินทีมของนายนา เสียงคลื่นแม่เหล็กยังเต้นอยู่ในเครื่องวัด ทีมกู้ภัยเริ่มขุดทะลุลงสู่ชั้นใต้ดิน เสียงเครื่องเจาะสั่นสะเทือนอากาศ นายนาพูดใส่เครื่องมือสื่อสาร เราเริ่มเจาะแล้วระยะอีก 30 เมตร จะถึงชั้นล่างสุด แต่แรงดันแม่เหล็กเริ่มตีกลับแปลกมาก ทันใดนั้น เสียงปืนกลแหวกอากาศดังขึ้นจากอีกด้านของโกดัง บอดี้การ์ดของวอลทัสในชุดพรางสนามแม่เหล็ก พุ่งเข้ายิงสกัด ขณะที่โดรนสอดแนมบินวน วาลทัส เสียงผ่านคลื่นวิทยุ เป้าหมายอยู่ลึกลงไปหยุดพวกมันก่อนที่เขาจะตื่นไม่งั้น ทั้งระบบจะผิดเพี้ยนเกินควบคุม กลับสู่ห้องโลงแก้วคานาโอลืมตาเต็มที่ คานาโอ เสียงกระซิบ แม่ เสียงนั้นทำให้ลินตาหยุดหายใจชั่วคราว หัวใจเต้นแรงราวกับเสียงนั้น ส่งสะท้อนถึงอดีตที่ถูกฝังลึก ลินตา เบาเสียง คุณรู้จักฉันได้ยังไง คานาโอพึมพำคำที่ไม่มีใครเข้าใจก่อน จู่ๆจะยกแขนขึ้นคลื่นพลังจากร่างเขาปะทะทั่วห้อง เครื่องกลหลายจุดเริ่มลุกวาบเป็นสีฟ้า ดารา ตกใจ ไม่ใช่แค่เขาฟื้น เขากำลังปลดล็อกสนามแม่เหล็กทั้งหมดในระดับโซนกลาง ทันใดนั้นแสงไฟในห้องเปลี่ยนเป็นแดงเสียงคำเตือนใหม่ดังขึ้น ระบบปลดปล่อยสนามแม่เหล็ก เริ่มทำงาน ปริมาณกำลังเพิ่มขึ้น 300%พื้นดินปะทะเดือดนายนาและทีมพยายามตั้งแนวรับเงาของทหารวอลท่าสปรากฏมากขึ้น พวกเขามีชุดควบคุมแรงโน้มถ่วงบางส่วน ใช้กระโดดหลบวิถีกระสุนแบบแปลกตา นายนา ขึ้นเสียง พวกนี้ไม่ใช่แค่ทหารรับจ้างพวกเขา คือทีมสังหารเฉพาะกิจของโครงการ SPECTRAL เสียงปืนและแรงระเบิดทำให้ชั้นพื้นเริ่มแตกร้าว ทางเข้าสู่ห้องใต้ดินเปิดออกบางส่วน ห้องโลงแก้วคลื่นพลังเริ่มกลืนร่างคานาโอ คานาโอเหมือนอยู่กึ่งหลับกึ่งตื่น ร่างเริ่มลอยเหนือพื้นอย่างช้าช้าแสงจากเส้นพลังล้อมรอบตัวเขาเป็นเกลียวหมุน ดาราเขากำลังถูกควบคุมจากระยะไกล มีใครบางคนกำลังปลุกโปรแกรมฝังลึกในจิตเขา คีริน รีบพุ่งเข้าหน้าคอนโซล เราต้องตัดวงจรนี้ก่อนระบบขยาย ไม่งั้นคลื่นแรงโน้มถ่วงจะบิดเบือนทั่วพื้นที่ ความลับถูกเปิดลินตากับความผูกพันคานาโอ จู่ๆลินตาเห็นภาพซ้อนในหัวเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าคล้ายเธออุ้มเด็กทารกท่ามกลางซากปรักหักพังของแผ่นดินไหวเมื่อ10 ปีก่อน ดูแลเขาแทนฉันลินตาเขาคือกุญแจของโลกใบนี้ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ลินตา เสียงสะอื้นฉันรู้แล้วว่าฉันคือใครในเรื่องนี้ ฉันคือตัวเชื่อมกับเขาพลังของฉันไม่ใช่แค่การอ่านสนามพลัง แต่คือการสื่อสารกับคลื่นของมนุษย์ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนโลก เสียงปะทะจากเบื้องบนใกล้เข้ามา ประตูทางเข้าใต้ดินพังลงทหารของวอลทัสเริ่มไหลทะลักเข้ามาในห้องกลจักรกลาง คีริน ตะโกน ไม่มีเวลาแล้วลินตา ถ้าเธอจะเข้าถึงจิตคานาโอต้องทำตอนนี้ ลินตาวางมือลงบนหน้าอกของคานาโอ แสงสีขาวบริสุทธิ์ระเบิดออก เสียงคลื่นแม่เหล็กระเบิดออกเป็นรัศมีรอบตัว ทางห้องเหมือนหยุดนิ่งทุกคนถูกดึงเข้าสู่คลื่นภาวะนิ่ง ซึ่งอาจเป็นทางรอดเดียว หรือจุดจบที่แท้จริงของโลกใบนี้ มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ 45 เส้นทางที่ขีดเส้นด้วยเลือด ห้องทดลองใต้ดิน ใกล้กับโลงแก้วที่คานาโอถูกเก็บรักษาอยู่ ไฟจากไฟฉายสะท้อนแสงอ่อนๆไปที่โครงสร้างเครื่องจักรที่เชื่อมต่อกับร่างกายของคานาโอ มันเหมือนกับการหลอมรวมระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีในรูปแบบที่ไม่เคยมีใครคิดถึงมาก่อน ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความกดดัน และความเครียดจากการตัดสินใจที่ต้องทำ ลินตา สายตาลึกซึ้ง มันเหมือนเขาถูกเก็บไว้เพื่ออะไรบางอย่าง เขาถูกทำให้กลายเป็นเครื่องมือ คีริน จ้องมองไปที่คานาโอ ถ้าเราเปิดโลงนี้เราจะปล่อยเขาออกมา หรือจะทำลายทั้งหมดทิ้ง ดารายืนอยู่ห่างๆส่ายหน้าอย่างช้าๆ และหันมายังลินตากับคีริน ดารา เสียงแหบพร่า มันไม่ง่ายขนาดนั้น คานาโอ เขาไม่ใช่แค่เด็กที่ถูกทดลองเขา คือคนที่มีพลังควบคุมการสั่นสะเทือนของโลก เขาสามารถหยุดหรือเร่งการเคลื่อนไหวของแผ่นดินได้ในพริบตา ลินตา หันไปถามดารา แล้วถ้าเขาตื่นขึ้นมา เขาจะควบคุมแผ่นดินได้ยังไงทุกอย่างที่เราเคยรู้ มันก็แค่การทดลองใช่ไหม ดารา หยุดคิด หันไปมองคานาโอในโลงแก้ว ไม่ใช่แค่การทดลองเขาคือส่วนหนึ่งของแผนการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโลก พวกเขาคิดจะทำให้เขาเป็นผู้ควบคุมพลังธรรมชาติของโลก เพื่อสร้างอาวุธที่สามารถควบคุมทุกประเทศได้ ถ้าเขาตื่นขึ้นมา เขาจะกลายเป็นอำนาจที่ใหญ่กว่าที่เราเคยเห็น ชั้นลึกใต้ดิน ทีมของนายนา และนักธรณีฟิสิกส์ เสียงการติดต่อสื่อสารดังขึ้นในเครื่องรับของนักธรณีฟิสิกส์ที่อยู่บนพื้น นักธรณีฟิสิกส์เสียงดัง หยุดคิด เราค้นพบการสั่นสะเทือนจากใต้พื้นที่ที่เราควบคุม มันไม่ได้เป็นแค่แรงแผ่นดินไหว มันเหมือนกับการที่ระบบที่มีการตั้งค่าล่วงหน้า มันเตรียมจะปลดปล่อยพลังอย่างมหาศาล นายนา เสียงสั่นเล็กน้อย ตอนนี้เรากำลังพูดถึงอะไรอยู่แล้ว เราจะควบคุมมันได้ยังไง เราต้องรีบไปที่จุดนั้นหรือไม่ กลับมาที่ห้องใต้ดิน ระหว่างการตัดสินใจ ลินตาจับมือของคีรินแน่น ขณะที่สายตาของเธอจ้องมองไปที่คานาโอ รู้สึกถึงการตัดสินใจที่เธอต้องทำในขณะนี้ ลินตา เสียงเบา ถ้าเราปล่อยเขาออกมาเขาจะทำอะไรได้บ้าง คีริน ยังคงเงียบอยู่ เราจะต้องเสี่ยงแต่บางทีเขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ด่านสุดท้ายของการตัดสินใจ เสียงจากกล้องวงจรปิดใต้ดินดังขึ้น ขณะที่คานาโอเริ่มขยับตัวเล็กน้อย ดารา ยืนกราน ไม่เขาไม่เหมือนเดิม แล้ว ถ้าเราเปิดเขาออกตอนนี้เราจะควบคุมเขาไม่ได้ ลินตา ยังคงยืนนิ่ง ทำไมไม่ให้เขาตื่นขึ้นมา ถ้าเขาสามารถช่วยเราได้ ดารา เสียงกร้าว เพราะเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราต้องการ เขาอาจจะเลือกวิถีของตัวเอง และวิถีของเขาก็คือการทำลายโลกนี้ เสียงเตือนดังขึ้น ระบบการเตือนภัยดังขึ้นในห้องทั้งสองอย่างดังกึกก้อง เสียงจากระบบเตือนภัยเตรียมเข้าสู่สภาวะอันตรายสูงสุด คลื่นสั่นสะเทือนจากใต้พื้นกำลังขยายตัว ดารา หันไปอย่างรวดเร็ว เราไม่มีเวลามากแล้ว ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างระบบนี้จะไปถึงจุดที่เราไม่สามารถควบคุมได้ จบหมดแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ระวัง After Shock ข้างๆตัวเนื้อขอบคุณครับ